เมื่อเพื่อนๆเห็นแบบฟอร์มแบบนี้ครับ ชุดฟอร์มแบบนี้ครับ
ก็เอาหน้าแม่
<laughs> คุณแม่ตุ๊กตาก็จะมาทำอาหารให้ทานครับ อันนี้จะเป็น <coughs> แกงจืด ปลาหมึกครับ ยัดไส้หมูสับนะครับ ก็เป็นปลาหมึกเป็นตัวๆแบบนี้นะครับ ก็มีหมูสับนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรา ใส่ รสชาติให้หมูสับก่อนนะครับ แล้วก็เอาส่วนผสมก็คือใส่พริกไทยครับ แล้วก็ใช้ง่ายๆฮะซอสแม็กกี้นะครับ กะปริมาณดูจากปริมาณของเนื้อหมูนะครับ ของเราไม่มีสูตรตายตัว ไม่มีสัดส่วนตายตัวนะฮะ ก็แบบบ้านๆเนาะ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็เอาเนี่ยครับ หมูสับ ยัดลงไปในตัวของปลาหมึกนี่เลยครับ เป็นตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้นะครับ ถ้าตัวเล็กๆก็น่ารักน่ารักดีครับ ทานง่าย ตัวใหญ่ก็เดี๋ยวหั่นเอา ก็ยัดเข้าไปแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นตัวใหญ่แล้วเดี๋ยวเราค่อย หั่นให้พอดีคำอีกทีนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการต่อไปเลยครับ จากปลาหมึกที่เรายัดไส้หมูสับเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นปลาหมึกตัวใหญ่ครับ ก็หั่นซะหน่อยครับ เวลากินจะได้พอดีคำ นะครับ
ไส้หลุดก็ไม่เป็นไร
ไส้หลุดก็ยัดกลับเข้าไปครับ <laughs> นี่ฮะ แต่ถ้าเป็นปลาหมึกตัวเล็กก็น่ารักพอดีคำพอดีนะฮะ ก็ไม่ต้องมาหั่นแบบนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยนะครับ แล้วนอกจากนั้นเราก็เตรียมนี่ครับ <coughs> เตรียมผักครับ อันนี้มีแตงกวา มีแครอทนะครับ จริงๆควรมีต้นหอมด้วยเนาะ แต่อันนี้ ไม่มีติดตู้เย็นไว้ครับ ก็ เอาเท่าที่มีเนี่ยนะครับ เดี๋ยวไว้ดูขั้นตอนต่อไปครับ เสร็จแล้วเราก็มาตั้งน้ำนะครับ ทีนี้เราไม่มีน้ำสต๊อกหมูสต๊อกไก่นะครับ เราก็ใส่ ซุปก้อนไปแทนนะครับ
รอให้เดือด
เดี๋ยวเราให้เดือดกันครับ น้ำเดือดแล้วครับ เราใส่เนื้อสัตว์ลงไปเลยนะครับ ก็คือเจ้าปลาหมึกยัดไส้หมูสับนี่เอง เนี่ยนะครับ เสร็จแล้วเราก็รอให้เนื้อสุกก่อนนะครับ ให้น้ำเดือดอีกรอบนะครับ อย่าเพิ่งใส่ผักนะครับ เดี๋ยวจะเหม็นคาวนะครับผม เดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ผักแล้วครับ อันนี้เราใส่แครอทลงไปก่อนนะครับ จริงๆเรามีแตงกวาอีกด้วยนะ แต่แตงกวาสุกง่ายกว่าก็เดี๋ยว ใส่ทีหลังก็ได้นะครับ เดี๋ยวรอให้แครอทสุกแล้วก็ใส่แตงกวา แล้วก็อีกสักพักก็ดับไฟได้เลยครับ เสร็จแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวใส่แตงกวาเลยครับ
มีอะไรก็ใส่
แล้วเดี๋ยวรออีกสักนิดเดียวนะฮะ แล้วก็ดับไฟนะครับ
แถมมันฝรั่ง
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับแกงจืดปลาหมึกยัดไส้หมูสับนะครับ ก็เป็นเมนูง่ายๆ ไว้สดน้ำร้อนๆกินกับข้าวสวยได้นะครับ เราวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ